ผิวหนังตรงขวดเนี่ยมันเป็นแบบ matte นะขาวกว่าหน้าฟ้านิดนึงแต่สามารถใช้ได้นะ หลายๆ รองพื้นที่ฟ้ารีวิวมาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาทำคลิปปังหรือบงนะคะ วันนี้ที่เลือกมาเป็นรองพื้นที่ออกมาค่อนข้างนานแล้วนะคะ แต่ว่าฟ้ายังไม่เคยใช้เลยแล้วก็คือได้มานานแล้วนะคะ เพราะว่าแบรนด์เขาส่งมาให้ดูสภาพก็คือรู้เลยว่าได้มานานแล้ว แต่เราจะรีวิวแบบ no sponsor เลยนะคะ รีวิวกันทั้งวันเหมือนเดิมที่เราเคยรีวิวรองพื้นเลยนะว่าโอเคทั้งวันมันติดทนหรือว่ามันเยิ้มอะไรยังไงแค่ไหนนะคะ ซึ่งรองพื้นที่ใช้วันนี้นะคะ ก็คือเป็น shu uemura ตัวนี้นะคะ Unlimited Breathable Lasting Foundation นะคะ ก็เป็นแบบนี้ขวดแบบนี้ทุกคนจะต้องเคยเห็นเพราะว่ามันมีช่วงนึงที่เขาหวีดกันมากนะ ตัวนี้นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยจริงๆแล้วมันจะมีแบบ glow กับ matte นะคะ ซึ่งตัวเนี้ยเป็นแบบ matte เห็นไหมว่าผิวหนังตรงขวดเนี่ยมันเป็นแบบ matte นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแบบ glow มันจะเป็นแบบขวดใสๆลื่นๆมันๆอ่ะอันนี้ฟ้าใช้เป็นสีเบอร์ 664 นะคะ ก็ตัวนี้นะคะมี SPF ด้วย 24 PA 3บวกนะคะ ขนาด 35 ml นะคะ แต่ราคาฟ้าไม่แน่ใจเดี๋ยวฟ้าหาข้อมูลแล้วก็ใส่ไว้ให้นะคะ โอเค เดี๋ยวให้ดูสีก่อนนะ จะปึ๊บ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 ให้ดู เราจะเทียบกับของตัวอะไรดีอ่ะตัวนี้ก็ได้นะคะ ตัวนี้เป็นลังโคม BO02 ไอตัว BO02 เนี่ยจะแบบขาวกว่าหน้าฟ้านิดนึง แต่สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้อันเนี้ยขาวกว่าหน้าฟ้านิดนึง เฮ้ยสีแบบใกล้เคียงกันมากเลยนะ อันนี้จะออกแบบขาว อันนี้จะออกแบบเหลือง ฟ้าว่าฟ้าใช้ได้นะคะ สีนี้ เพราะว่าเขาส่งมาให้โดยที่แบบฟ้าไม่ได้ไปเลือกเองอะบางทีมันสีอาจจะไม่ตรงบ้างอะไรเงี้ย เราก็สามารถใช้เมคอัพในการที่จะทำให้หน้ามันไม่ลอยไม่โดดได้นะคะ เดี๋ยวฟ้าทาให้ดูครึ่งหน้าก่อนเลยนะคะสำหรับตัว shu uemura Unlimited นะคะ ปกติก็คือเราจะ warm แบบนี้นะคะ แล้วก็ใช้นิ้วมือในการลงนะคะ เพราะว่า ตัวอื่นเราก็ใช้นิ้วมือในการลงเหมือนกัน ก็กลืนไปกับสีผิวฟ้าได้ค่อนข้างดีอยู่นะคะ เกลี่ยง่ายด้วยนะ แล้วก็สำหรับฟ้าฟ้าคิดว่ามันเบาบางนะคะ มีฟ้าลงแบบเบาๆบางๆนะคะ ชั้นที่หนึ่งทุกคนดู ผิวดีอยู่นะ แต่ว่าก็คือ matte อะปกติฟ้าจะใช้รองพื้นที่แบบไม่ค่อย matte มาก แต่อันนี้คือ matte แห้งไปกับผิวเลยนะคะ แต่มันไม่ได้แห้งขนาดนั้น มันยังแบบว่ามีความเป็นผิวอยู่สองด้าน ถ้าใครแบบว่าใต้ตาไม่ได้คล้ำมาก ฟ้าว่ามันปกปิดได้เลยนะ แต่ว่าฟ้าใต้ตาคล้ำนิดนึง ฟ้าก็อาจจะต้องแบบปกปิดใต้ตาเพิ่มนะคะ ประมาณนี้ค่ะครึ่งหน้า นี่นะคะทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วสำหรับ รองพื้นของ shu นะคะ เฮ้ยฟ้ารู้สึกว่ามันได้เลย หน้าฟ้าคือได้เลยนะคะ เดี๋ยวฟ้าลงคอนซีลเลอร์อีกนิดนึงนะ มันก็น่าจะแบบ ปังเวอร์อะ ลองดูแบบ before after ก็คือต่างกันมากนะคะ
내 맘을 대신 전하고 있어.
นี่นะคะทุกคนมันก็จะเป๊ะแบบนี้มากยิ่งขึ้นเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวฟ้าไปแต่งหน้าแบบเบาๆใสๆนะคะ ซึ่งเดี๋ยวฟ้าจะใช้ เซตด้วยแป้งฝุ่นนิดนึงนะคะ ของศรีจันทร์เพราะว่ามันเป็นราคาที่แบบทุกคนสามารถใช้คู่กับตัวรองพื้นตัวนี้ได้นะคะ เราจะได้รู้ว่า มันดีหรือว่าไม่ดีอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าก็จะได้แบบนี้เลย คือจะบอกว่าเฮ้ยผิวดีมาก ผิวสวยมาก ฟ้าชอบมากเลย แล้วก็สีค่อนข้างตรงกับผิวฟ้ามากๆเลยนะคะ ชอบมากเลยอ่ะ หน้าคือ matte เลย ฟ้าก็อยากรู้เหมือนกันว่าถ้าเกิดแต่งไปถึงแบบช่วงนึงแล้วแบบ 2-3 ชั่วโมงหน้ามันจะดูมีความ glow ขึ้นไหม คือฟ้าชอบใช้รองพื้นเนื้อ matte ที่ เหมือนแบบ มันไม่ได้ matte ทั้งวันอะไรขนาดนั้น อยากให้ใช้ใน everyday look ได้อะไรเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า shu uemura นะคะจะเป็นยังไง เพราะว่าตอนนี้นะคะเป็นเวลา 10 โมงนะคะ เดี๋ยวตอนเที่ยงนะคะ 10 11 12 ก็ประมาณบ่ายโมงแล้วกันนะคะ 3 ชั่วโมงมาดูกันว่าหน้าของฟ้านะคะจะเป็นยังไง ซึ่งวันนี้จะบอกเลยว่าฟ้าจะออกไปข้างนอกแล้วก็ นั่งทำงานอยู่ที่บ้านนั่นแหละ แต่ว่าฟ้าจะไม่เปิดแอร์ทั้งวันนะคะ ก็คือดูกันไปเลยนะคะว่าสวยหรือเปล่า ปังหรือบ้งนั่นเองค่ะ ทุกคนตอนนี้บ่ายโมงตรงแล้วนะคะ ก็น่าจะเป็นประมาณนี้ คือมีความแบบ glow glow นิดนึง แต่ว่าไม่ได้มัน ก็รู้สึกดีนะคะ เพราะว่าฟ้าเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบรองพื้นที่แบบแห้งทั้งหน้าอะไรเงี้ย อันนี้คือแบบดีเลย ดูผิว ดูงานผิวมากๆ ดูแบบ ไม่ได้แป้งจนเกินไป ไม่ได้ matte จนเกินไปนะคะ ชอบ
속여요. 비밀의 나만의
ประมาณนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันตอนเย็นอีกทีนึงนะคะ ฮัลโหลทุกคน ตอนนี้นะคะ เป็นเวลาประมาณ 3-4 ทุ่มแล้ว อยู่บนห้องนะคะ มองข้ามความแบบ รกหลังห้องไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าคือช่วงนี้เป็นแบบยังไม่ค่อยได้จัดอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ก็จะให้ดูหน้า มีความวาวอยู่ พอสมควรนะคะ ดูดิ เห็นไหม มาเลย แล้วก็นี่นะคะ กระดาษซับหน้ามันนะคะ เดี๋ยวเรามาซับกัน
나를 사 랑
ซับเข้าตรงจมูกก่อนนะคะ
하 게 힘들 거야.
แต่จะบอกว่ามันเป็นความมันความวาวที่ฟ้าพอรับได้ เพราะว่าฟ้าจะชอบให้มันค่อนข้างวาวอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นจมูก
전하고 있 어.
เห็นปะ
아직도 모르겠니?
ข้างหลังนี่คือฟ้าไปหัวหินมานะคะ กลับมาก็ยังไม่ได้แบบ จัดเก็บของ ที่อยู่ในกระเป๋าเลย นี่คือหน้าทั้งวันนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ในแอร์เลยแม้แต่นิดเดียว นะคะ หมดแล้วประมาณ เท่านี้นะคะ ประมาณครึ่งแผ่นได้ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากนะคะ เพราะว่าหลายๆรองพื้นที่ฟ้ารีวิวมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็คือครึ่งแผ่นนะคะ ถือว่าโอเคมากๆเลย แล้วฟ้าก็ค่อนข้างชอบที่แบบไม่ได้คุมมันแบบ หน้าแป้งมากอะไรอย่างเงี้ย ถือว่าชอบมากๆ แล้วก็ ให้ผิวที่สวยนะคะ และก็ อ๋อ เมื่อกี้นะคะ ไปดูกระจกมาว่ามีตรงไหนหลุดลอกบ้าง จะบอกว่าไม่มีเลยนะคะ จะมีแบบขอบๆหน้านิดนึง เพราะว่าวันนี้นอนด้วยนะคะ แต่นอนที่ไม่ใช่นอนในห้องแอร์ทุกคน ถือว่าดี ก็มีขอบๆหน้านิดหน่อย นอกนั้นอยู่ครบนะคะ บอกเลยว่าอยู่ตั้งแต่เช้าจรดเย็น ถ้าเกิดใครแบบจะไปทานข้าวต่ออะไรเงี้ย ก็สามารถใช้แป้งพัฟนะคะ ในการกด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 ไปเพิ่มเติมนิดหน่อยได้เลยนะคะ ถือว่าชอบมากๆ และบอกเลยว่าจะเห็น shu uemura ในหลายๆคลิปของฟ้าแน่ๆเลยนะคะ ชอบมากค่ะ ถือว่าผ่านปังมาก โอเคค่ะ ถ้าเกิดอยากให้ฟ้าเอาอะไรมาทดลองใช้นะคะ ในคลิปปังหรือบงนะ ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย
껴요. 비밀의 나만의 조.